ยายกินก็มาเก็บดอกกระเจียวคือเก่าเบิ่งแน่อันนี้บ่เห็นบาน พี่น้องขาพุ่นนะ งามพุ่นนะ เป็นแถวไปพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ยสวยมากสิเก็บแล้วง่ายบ่มือนี่ก็เดือยพุ่นนะได้ตาหนึ่งแล้วเด้พี่น้อง ได้กระตาหนึ่งแล้วพุ่นนะ พุ่นนะ สวยมากพุ่นนะยายกินผ้ายางส้มพี่น้อง ปลูกน้ำร่องมะขามส้ม อันละสองข้องสามข้อง พุ่นนะสวยสวยพี่น้อง ยายกินผ้ายางส้มพี่น้องค่ะ พุ่นนะ เงาละสี่ละห้า พุ่นนะพี่น้อง อ่อนซ้อนบ่พี่น้องพุ่นนะลวกแซ่บแซ่บเด้อนี่พี่น้องค่ะพุ่นนะ ยายกินพาชม พาชมสวนเหมือนเดิมตื่นมากิจวัตรประจำวันยายกินกะ เก็บดอกกระเจียวละพี่น้องมีซุมือ มึงดูพุ่นน่ะ ทั้งนั้นเก็บมาแล้วสี่ร่อง เหลือสองร่องทั้งนี้พี่น้องนี่ พุ่นน่ะ คักบ่พุ่นน่ะได้แล้วกระตาหนึ่ง ได้แล้วหนึ่งตาพี่น้องค่ะพุ่นน่ะมันสวยมากสวยมากสวยมากพุ่น มีแต่ดอกจ้วยจ้วยพุ่นน่ะ มีแต่ดอกจ้วยจ้วยพุ่นน่ะพี่น้อง งามคักบ่ ยายกินพาชมดอกกระเจียวยายกินดอกย่วงมันเกิดแล้วเกิดได้หนึ่งอาทิตย์แล้วมีทุกวันเด้อผู้ใดอยาก อยู่บ้านยายกินมีทุกวัน พุ่นน่ะ แต่ละเงา แต่ละเงาพี่น้อง แต่ละเงาละเงาพุ่นน่ะอันนี้หลายร่อง อันนี้คล้องหาง หาหกร่องพุ่นน่ะ อันนี้ออกก้อนหมู ก็สิจางแน่ ออกก้อนหมูร่องนี่เราเอาน้ำใส่ก้อนพี่น้อง หนอกำลังขึ้น ดอกย่วงออกแล้วบัดนี้ก็สิดอกอันนี้ดอกย่วงมัน บัดนี้ก็สิออกตามลำต้นเด้บัดนี้ ต้นออกมานี่มีสุต้นเด้นี่พี่น้องมีสุดอกเด้บัดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีนตาพอง ขอบคุณเอฟซีหลายๆ เบิ่งดูพี่น้อง แต่มันบ่มาเก็บซอยยายจีนเนี่ย บ่เป็นตาเลี้ยวง่ายเด้อมื้อนี้เด้อ พุ้นน่ะ ดอกงามงาม ดอกสวยมาก พุ้นน่ะพี่น้องคะ สวยมาก สวยมาก เหง้าละสี่ละห้า ขอบพระคุณมากๆ ที่เข้ามารับชมยายจีนจ้า ขอบคุณหลายๆ ได้แล้วตาหนึ่ง เหลือหนึ่งกะตา พุ้นละคือ พุ้นน่ะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ ดอกบ่เห็นกะบานแล้ว